นี้มาดูคู่เพื่อนคู่ซีค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรเปิดใจรับด้วยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่สะใจ เสียงดังๆครั้งจากแม่จ๋า
บุพเพนำพา ได้มาพบหน้าแม่คุณ หลานย่าโมช่างขาวละมุน โอ้น้องนุ่นเจ้างามกว่าใคร หนุ่มราชบุรี คนนี้ขอฝากดวงใจ ไปเป็นหลานย่า ได้ไหม อยากฝากใจ ย่าอย่าได้ห่วง
สาวเมืองยาโม ไม่กลัวไม่แก่หรอกนะ คนจริงใจเมืองราชสีมา ไม่ชอบคน พูดจาหลอกลวง หากยังไม่เคยได้มาเป็นเคยเดินควง รับรองพ่อแม่ไม่ห่วง หากไม่ลวงไม่เลือนเรือ รา
ปงเท่งปง ป้าป้าปงเท่งปง รักน้องต้องสื่อตรง ไม่ลืมลงรักใคร เลยนะ บอกหน่อยคนดี
ว่าไง
ว่ายังรักพี่รุ่งฟ้าเดียวเจอเลยเธอจ้า อยากกลับมา เป็นเคยย่าโม
เก็บดวงใจ เอาไว้ ให้พี่คนเดียว รักน้องเป็นหนึ่งแน่นเหนียว มีรักเดียวแม่สาวเมืองคอ หากยังไม่เคยได้มาเป็นเคยย่าโม จะพารุ่งฟ้าเดินโชว์อยู่เมืองคอ นครบ้าน จะเป็นเขยโคราชเหรอ
อยากเป็นเขยโคราช แต่เสียดาย
ไม่ทันแล้ว <laughs>
ไม่เป็นไร พี่มีหน้าที่หาสินสอดช่วยแล้วกัน
โอ้โหน่ารักมาก
<laughs>
น่ารักจริงๆ
ปงเท่งปง ป้าป่องเท่งปง รักน้องต้องซื่อตรง ไม่ลืมลงรักใคร เลยนะ บอกหน่อยคนดี ว่ายังรักพี่รุ่งฟ้า เดี๋ยวเจอเลยเธอจ้าอยากกลับมาเป็นเคยอย่าโม
เก็บดวงใจ เอาไว้ให้พี่คนเดียว รักน้องเป็นหนึ่งแน่นเหนียว มีรักเดียวแม่สาวเมืองคอ หากยังไม่เคย ได้มา เป็นเคย โม นะคะ
ถึงว่าสาวโคราชดีอย่างนี้นี่เอง
ทำไมอ่ะ
ไอเนี่ยไปไหนไม่รอดเลย
แหม
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที
หากยังไม่เคย ได้มา เป็นเคย โม จะพา รุ่งฟ้า เดินชม อยู่เมืองคอ นคร บานเอ
ไม่มีใครหรอก
ไม่มีใครไม่มีใคร
แสดงว่าที่นี่ต้องมีดวงวิญญาณอยู่แน่เลย
วันนี้เราต้องขอสลับคู่นะคะ เพราะว่าถ้าน้องนุ่นไม่ได้แสดงเป็นตัวนี้ น้องนุ่นจะออกแค่ฉากสองฉาก แต่ถ้าเล่นเป็นตัวนี้จะออกทั้งเรื่องวันนี้ขอสลับคู่สักหนึ่งคืนนะคะ
เล่นไปเถอะ
ได้
เล่นไปเถอะไม่ว่าจะเล่นเรื่องอะไรจะได้คู่กันหรือไม่คู่ชีวิตจริงยังไงเดี๋ยวเธอก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดีแล้วแหละ
<laughs> พูดดีนะ
ใครโอ้อะไรวะ
<laughs>
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดาวตลกซุปเปอร์สตาร์